ส่อง มีการส่อง สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับสาวตุ้มคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมบ่มีหยังหลายเนาะ มากับอันผมกระสือกระเซิงมื้อนี้ อันรอเวลาอันไปฉีดวัคซีน รู้สึกว่า รู้สึกว่าอันตื่นเต้น มีอาการแบบตื่นเต้นเนาะ นอนบ่หลับ ขุมตาก็สิอยากดำๆ หน่อยหนึ่ง มาทาลิป บางคนสิสงสัยว่าอันอัดคลิปเพื่อที่อยากทาลิปนี่บ่ บ่แม่นเนาะ บ่แม่นจั่งซั้นเนาะ ปากบ่แดงบ่มีแฮงย่างเนาะ <laughs> ฮู้ว่าสิได้ไปข้างนอกแล้วก็นอนบ่หลับ ตื่นเต้นตั้งแต่มื้อคืนนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าปวดหัวเป็นบ่สวงจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ เฮาสิไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นั่นเองเนาะ เพราะว่าเข็มอัน แท้จริงเขานัดแต่มื้อวานนี่แหละ ลืม ก็เลยไปมื้อนี้แทน บางคนก็สิสงสัยว่าอันไปไสน้อ เพราะว่าหายไปหลาย หายไปเหิงเลยเนาะ ก็ยังอยู่บ่อนเก่าเนาะ ตอนนี้ก็คุณย่าก็ยังนอนอยู่เนาะ เฮาสิไปอันนั้นก่อน กลับมาจั่งสิให้กินข้าว เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางน่ะ สบายดีมีแฮงอยู่บ่ ไปทางใดกันหมดแหละ ฮัลโหล ได้ยินเสียงข้อยบ่เนาะ หรือว่าไผอันอยากคอมเมนต์ถามอิหยังก็ถามได้เด้อ บางคนว่าข้อยบ่อยากถามเจ้าดอก ถามอันมื้อนี้ตอบมื้ออื่นเนาะ <laughs> โอ้ หน้าเฮาคือใหญ่แท้วะ เต็มหน้าจอเลย ถอยออกมาอีกหน่อยหนึ่ง กล้าม ยกคุณย่าหลายจนกล้ามขึ้นเนาะ โอ้ มื้อนี้สีงามๆ อยู่ได้หน่อยหนึ่ง <laughs> หยองตัวเองเนาะ เดี๋ยวเราสิได้มัดผมเนาะ มัดผมหรือปล่อยผมดีสุดอะ ไปโรงพยาบาลบุคโล แม่นบ่ ตอนนี้รอให้มันฮอด 8 โมง เฮาก็สิได้ไปเนาะ หมอเขานัด 9 โมง ตอนนี้ก็คุยกับท่านผู้ชมไปก่อน สุเจ้าได้จักเข็มแหละ ข้อยเข็มที่ 2 เนาะ เข็มที่ 2 บ่ฮู้ผมข้อยนี่ความมันหยิก วันนี้เข็มที่ 2 ลาโบนา รอเบิ่งกลับมาอาการมันสิเป็นแนวใดเนาะ มันสิเป็นคึกๆ คักๆ งึกๆ งักๆ คือเขาว่าบ่ อันนี้อันบ่อนเฮาอันวางอันนี้นะ มันเป็นกระจกเด้ทางหลัง เฮาก็เลยแนมไปจั่งซั้น แนมในกล้องบ่คักปานใด เฮาก็เลยไปทางนั้นเนาะ สำหรับอัน ย้านลืม ย้านลืม เกียมพร้อมเนาะ เดี๋ยวกินน้ำก่อน กินน้ำหลายๆ ก่อนไปเนาะ เวลาอันเฮาดูดน้ำให้คือสีว่าหน้าเรียวเนาะ ข้างหลังก็เป็นแพมเพิร์สคุณย่า แล้วก็มีตาถอกตาเทียมอีก หยิกคิ้วใส่กล้อง บ่ได้หยิกใส่เจ้า ได้หยิกใส่กล้องข้างหลัง กินให้มันหมดเนาะ โอเค จุเจ้า เดี๋ยวไปก่อนเนาะ ตอนนี้เจ้านายรอแล้ว บ๊ายบาย สบายดี